อืม
เมื่อวานนี้นะครับมีองค์กรธุรกิจ หก องค์กรในจังหวัดอุบลราชธานีได้ทราบว่ามีการแต่งเพลง
ครับ แน่
แต่งเพลงเรียกว่าเป็นเพลงแก้เพลงของท่านประยุทธ์
มีเพลงแก้ด้วยเหรอ
เป็นเพลงแก้
อ๋อ
ท่านพูดมาอย่างนี้เป็นเพลงตอบเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมเพลงออกมาแล้วตอบก็เลยไปดูนะครับปรากฏว่าก็โอ้โหนี่ล่าสุดนี่คือคนเข้าไปดู
ฮะ อ่า
สองพัน กว่าคนแล้วนะช่วงวันหนึ่งนะครับ
สองพันกว่าแล้ว ครับผม
ที่โพสต์ไปเนี่ยนะครับแล้วไทยรัฐออนไลน์ก็สนใจเอาตรงนี้ไปลงข่าวด้วยครับ
อ่า
ไปลงข่าวด้วยความเป็นมาเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่าครับผม ฮะ
คุณนิมิต สิทธิไตรนะครับประธาน
คนนี้คือใครล่ะครับผม
ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลบอกว่าจุดเริ่มต้นนี่เพราะทางทหารนัดนัดเจรจาคือให้ทางธุรกิจช่วยบอกทหารหน่อยว่าอยากจะพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆนี้ทำยังไง
อืม อ๋อ
อันนี้ก็เลยบอกเออเราอยากจะให้เพลงถึงสื่อสื่อความรู้สึกถึงท่านพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะและทหารทั้งหลายก็เลยคุยกันแล้วก็ให้
อืม
อืม
นายวีรชนสุเมธีเป็นนักร้องนะครับมาช่วยเผยแพร่ความในใจนี้เหมือนกับที่คุณวิเชียรตันติพิมลที่ช่วยบรรยายความรู้สึกของพลเอกประยุทธ์นะฮะคุณนิมิตก็บอกว่าเพลงนี้ชื่อว่าเชื่อมั่นและไว้ใจไม่ได้แต่งให้แค่ทหารกลุ่มเดียวแต่แต่งเพื่อให้คนไทยทุกคนที่คิดดีทำดีอยากให้กำลังใจและสนับสนุนคนที่ทำเพื่อชาติโดยเพลงนี้ใช้ระยะเวลาประมาณห้าวันคุณนิมิตแต่งเนื้อร้องเอง
ฮะ ครับ อืม อืม อืม
อืม
ห้าวัน
ห้าวันในการ
ท่านประยุทธ์นี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
อ่าอันนี้ทั้งแต่งทั้งอัดเสียง
อืม ครับผม
แล้วก็นำคลิปลง YouTube นี่ห้าวันเพื่อให้ทันหนึ่งกรกฎาคมเมื่อวานนี้ที่นัดประชุมกับทางทหาร
ฮะ ครับ
ซึ่งได้เปิดให้ทุกฝ่ายฟังพร้อมทั้งอัดเนื้อเพลงใส่กรอบรูปแล้วก็ บอกว่าช่วยนำไปให้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
โอ
อ่า
ด้วย
้ครับผมฮะ
นะครับแล้วอยากบอกว่าเพลงนี้เชื่อใจในคำสัญญาที่ทหาร
อ่า
เคยให้ไว้อยากให้คนไทยให้โอกาสและให้กำลังใจคนที่ตั้งใจจริงเหมือนกันนะครับ
ครับ
เออ
อยากฟังอยากฟังคลิป
อ่า
อยากฟังจัง
กันนะฮะ
อ่าเราไปฟังกันเลยนะฮะ
เลยนะเนี่ย
อ่า
อืม
เชิญครับ
วันที่คนกล้าออกมา ปวงประชาจึงได้พ้นภัย พร้อมคำมั่นคุ้มครองด้วยใจ ถือเป็นคำมั่นสัญญา วันที่ชาติเผชิญผ่านภัย ภัยไกลตัวเข้ามาทุกครา จึงได้มีผู้ที่เก่งกล้า อาสาปกป้องด้วยใจ เพื่อนำรักกลับมา เพื่อความร่มเย็นของพี่น้องไทย โปรดรับรู้เอาไว้ พี่น้องชาวไทยรอได้เสมอ ด้วยคำมั่นที่สัญญา เราจะรอและให้แรงใจ จากวันนี้และวันต่อไป เพื่อเมืองไทยที่งดงาม เราเชื่อมั่นและไว้ใจ เพื่อเมืองไทยที่ร่มเย็น กลับคืนมา แผ่นดินคงดีในไม่ช้า ขอขอบคุณผู้กล้าทุกๆคน วันที่
หกองค์กรในอุบลราชธานีนะครับ
แน่ ครับผม
ก็ไปดูใน YouTube ได้นะครับเพลงเชื่อมั่นและไว้ใจถ้าใครอยากจะไปฟังต่อ
ฮะ ครับ
เห็นหลังๆล่าสุดนี้ก็มีคุณ
อัศนี
อัศนีวสันต์อัศนี
อัศนีโชติกุล
อ่า
มาร้องใหม่และก็ก็เพราะอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ่ะ ครับ
ครับ
นะครับ